สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าจะมาแจ้งข่าวนะคะ มีข่าวจากทาง ZIPMEX แจ้งมาว่าจะมีการปรับนะคะอัตราการจ่ายโบนัสของ ZIPUP สำหรับเหรียญ ZMT นะคะ โดยใครที่เคยรับอยู่ที่ 12% นะคะ ก็จะลดลงเหลือ 8.5% ในกรณีที่เป็น ZIP Member นะคะ ZIP Member ถ้าเป็น ZIP Crew นะคะ ZIP Crew ก็อยู่ที่เดิม 14% นะคะ จ่าย 14% ตอนนี้ลดลงเหลือ 10.5% นะคะ โดยทาง ZIPMEX เขาก็ให้เหตุผลว่าราคาของ ZMT มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 938.81% นะคะ ตั้งแต่วันที่ ZMT เปิดตัวขึ้นมาเนาะ ทั้งนี้ ZIPMEX ก็ได้ปรับอัตราโบนัสของ ZIPUP เพื่อความสอดคล้องกับอัตราโดยรวมของเหรียญอื่น ๆ ที่ร่วมรายการตามความเหมาะสม โดยอัตรานี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนะคะ อันนี้ในกรณีที่ ZIPUP มีการลดโบนัสนะคะ ทีนี้ก็มี เปิดฟีเจอร์ใหม่ด้วยนะคะ ทาง ZIPMEX ก็ ส่งข่าวมาอีกนะคะว่ามีฟีเจอร์ใหม่ก็คือ ชื่อว่า Automatical RELOCK ZMT นะคะ Automatically RELOCK ZMT นะ คือในตัวโหมดเนี้ยเขาบอกว่ารับโบนัสสูง 16% ไม่ใช่สูงสุดนะ รับโบนัสสูง 16% ด้วยการฝากประจำ 90 วันใน ZIPLOCK ใหม่ โดยให้กดปุ่ม RELOCK เพื่อทำการล็อกต่อโดยอัตโนมัติ หมายความว่าเดิมเรากดเป็นรอบๆใช่ไหมคะ ฝากเข้าไป วันที่ 1 อย่างเงี้ยนะคะ ก็กดเข้า ZIPLOCK ไป ไอตัวก้อนวันที่ 1 เนี่ย มันก็จะไปหมดอายุใน 90 วันข้างหน้า พอวันที่ 2 เราฝากเพิ่มอีกใช่ไหมคะ มันก็จะหมดอายุเป็นรอบๆ ปลดล็อกออกมาเองอัตโนมัตินะคะ แต่ตัวฟีเจอร์ตัวนี้ เขาจะให้เรากด 1 ครั้งแล้วคือมันจะล็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ 90 วันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องไปนั่ง กดใหม่นะคะ บางทีเนี่ยบางคนฝากทุกวันอย่างเงี้ยนะคะ ฝากเข้า ZIPLOCK ทุกวันก็ต้องมานั่งกดใหม่ทุกวัน มันจะเหนื่อยนะคะ หรืออาจจะเกิดการหลุดหรือว่าหลงลืมนะคะ เขาก็เลยเพิ่มปุ่มนี้มาเพื่อที่แบบใครที่คิดว่าจะถือยาวนะคะ อย่างกรณีของป้าอย่างเงี้ยถือยาวก็ กดตัวปุ่มนี้ทีเดียวจบเลยนะคะ ก็คือมันจะล็อกให้อัตโนมัติไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปปิดปุ่มนี้นะคะ อธิบายอีกครั้งหนึ่งเนาะคือรับโบนัสสูง 16%ด้วยการฝากประจำ 90 วันใน ZipLock ใหม่ ปุ่ม RELOCK ล็อกต่อโดยอัตโนมัติ เมื่อครบกำหนดปลดล็อกก็รับโบนัสจาก ZMT อย่างต่อเนื่องแบบนี้ได้ที่ ZIPMEX เท่านั้นนะคะ ก็เป็นไปตามที่ป้าอธิบายมาทั้งหมดนะคะ ขั้นตอนการ RELOCK นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ZIPMEX หรือเข้าไปผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วแต่ที่เราจะใช้ประจำหรือว่าถนัดใช้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็ไปที่ Wallet นะหรือกระเป๋าสตางค์นะคะ ขั้นตอนที่ 3 กดปุ่ม ZipLock นะคะ กดปุ่ม ZipLock ขั้นตอนที่ 4 กดประวัติ ขั้นตอนที่ 4 กดประวัติ ขั้นตอนที่ 5 กดล็อก ZMT ใหม่โดยอัตโนมัตินะคะ ขั้นตอนที่ 5 กดล็อก ZMT ใหม่โดยอัตโนมัติ โดยภายหลังจากที่ ได้ทำ ZipLock ไปแล้วเนี่ย เป็นเวลา 90 วัน ฟีเจอร์ใหม่นี้จะทำการล็อก ZMT ให้ใหม่โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องไปกดอีกนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว ป้าก็จะสาธิตให้ดูด้วยนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับขั้นตอนการทำ RELOCK นะคะ เพื่อที่จะทำการ ZipLock 90 วันแบบอัตโนมัติไม่ต้องกดซ้ำอีกนะคะ ถือยาวไปเลยเป็นปีๆไปเลยนะคะ เอาละค่ะพบกันใหม่นะคะกับคุณป้านักลงทุน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ